หมายครับ หมายตกปลา เงียบ เงียบเงียบ น่าจะเป็นอากาศเย็นได้มั้งครับ เงียบจริง ดูคันเบ็ด <laughs> ยาวไปยันนู่น เดิมหมาย หมายใหม่ เงียบจัด ปลัดบอก เงียบเกิน ดูครับคันนู้น มันกินจะวิ่งทันเปล่าไม่รู้ เอาเสียเอาเลยเว้ย เสียเอาเลยเว้ย อยู่ปะเสีย เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย หันมาเสียเอาเลยเว้ย อยู่ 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 มาแล้วตัวแรกเสีย อื้อหือ เสียได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว จะตกแรงครับ จังหวะ ยิงลิงยิงลิงสองเทื่อ อยู่ปะเนาะ โอ้ย เงียบ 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 โอ้ หลุด เฮ้ย เซ็งเลย คันนี้ก็ได้ มันก็ตัวแต่กูแท้ รอเบิ่ง รอเบิ่ง โอ้ย บ่คือ บ่คือ เบาหยอง เบาหยอง สายย่อนอยู่เด้อล่ะ สายย่อนอยู่ เงียบ เงียบกิ๊บ น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ หนักอยู่ เว้ย หลุดซ้ำ <laughs> เอาแล้ว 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 อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ น่าจะอยู่
ตีไป คันตีไปไกลๆ นะ อยู่ดอก
ลอยไปแล้ว เสียมาแล้ว พัดสายเจ้าอยู่บ่ อุ๊ย อุ๊ย พึ่ม <laughs> ลอยมาเลย อ้าว หลุดพอดี เรดาร์หาปลา ไหนอ่ะ คือบ่มีตัวครับ
เนี่ย
อ๋อ ต้องขยับเอาบ่
แม่น โอ้ อยู่ 2 เมตรกว่าน่ะหลายครับ
เออ ต้องอยู่ในใกล้ ว่ามันปลาน้อยบ่ครับ
สงสัยปลาซิวบ่ขึ้น
อิหยังนะ คือแลนซั่น
จากมัน
ปลาซิวบ่ขึ้นนั่นบ่
บ่ขึ้น
แต่ว่าปลาคือหลายอยู่เด้อล่ะ
ปลาหลาย
คือเงียบแท้เบ็ดเฮาแหม
เขาต้องตีใกล้ๆ นี่
เออ ตีใกล้ๆ ครับ บ่ต้องตีไกล เรดาร์ เฮาเสือเรดาร์ เฮาเสือเรดาร์ ว้า นี่เป็นฝูง สุดยอด
2.5 เมตรนะ ใกล้ๆ นะ
เออ ตกปลาเงียบจัดครับ เมื่อแผน B เอ้ย แผน A ไม่ได้ เราต้องมีแผน B ครับผม เดี๋ยวพาดูแผน B ครับ เสี่ยเขาจัดแผน B มาให้ แผน A ต้ม แผน B หมกครับ พาไปดูแผน B กัน อันนี้ไม่ได้ใช้เหยื่อล่อนะครับ แค่ไอ้นี่เฉยๆ จุ๊บ กางไว้เฉยๆ อื้อหือ แผน B ผม โอ้โห เน้นๆ เน้นๆ แผน B โอ้โห เต็ม เต็มด่าง เต็มด่าง
กำขี้ดีกว่ากำตด
แผน B ครับ <laughs> แผน B เน้นๆ แก้ว ด่างปลาซิวครับผม สุดยอดด่างปลาซิว แน่นอนบ่ เดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่เครื่องปั๊มออกซิเจน เสี่ยเพชรครับ แน่นอน นี่ ใส่กุ้งมา สายตกปลาหามาใช้ ไม่แน่นอนมากเสี่ยเพชรผม ดูว่าปลาครับ อื้อหือ ด่างปลาซิวกับปลา ปลดก่อน อ่อยแล้วครับ อ่อยแล้ว แผน B ขนาดบ่อ่อยยังเต็มปานนี้ สัวอ่อยสิปานใด โอ้ย น้ำคือพัดเข้าไปจังซั่นวะ ติดแล้ววะ เขาเดียว เพียบเลย ติดเหรอพี่
ติดแล้ว
ติดจน <laughs> ผมติดจนแล่นคืนว่างั้น โอ้โอ้ตัวใหญ่บ่เหรอ
ลองจะปาน
น่าสิปามอันนั้นมั้งนะไอ้
มางัดอันด่างขาดสองเที่ยสามเที่ยแล้วนะ
เออด่างเจ้าโยนลงใส่ครับเมื่อกี้ ด่างอันที่อันนั้นไง
เอ๊ะน่ะนี่หายังเกี่ยวขึ้นก็ขึ้นแล้วนะติดเตรียมระวังเขาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ต้องหาไม้
ไม่สิเนาะ
หาไม้หาไม้หาไม้อยู่ข้างบน
นี่นี่นี่ซ้ำนี่กันนะที่ถึงครับ โอ้โหปลาซิว เสียผมแผนบีเสียผมนี่สุดยอดบ่ผาด
นั่นละนั่นละอยู่ตรงนั้นละ
ยิงดูเราโยนด่างอันนั้นมา อุ้ย อันปลาดุก น้ำเลิกอยู่ได้เสีย โอ้ยบ่ติดอย่างดอกครับ มันจมโพด จมโพดว่ามีหยัง
มันบ่ร้อยเลย
แต่มันก็ด่างดีได้เนี่ยคันกลางนี่ได้เลยเนี่ย
กลางฟังหุ้นมาด้วยนะ
แผนสองอีกแล้ว ยามแผนสอง
พุ่นล่ะ
อือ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 อื้อหือแผนสองเป็นได อียกเกือบบ่ขึ้น เอาคือติดหน่อยก็ว่าเสีย มันหลุดมั้งนี่ครับ
เออมันหลุดมันหลุด ตัวน้อยธรรมดาละหลุด
โอ้ยปลากระทงก็มีบัดนี่
เออมี
ปลากระทง <laughs> ปลากมีแต่ปลากระทงสามตัว
ย้อนกุ้งนะเพียงนะ
เอาติล่ะ เอาติล่ะ
หันย้อนกุ้งเด้อ
เฮ้ยเฮียซ้ำเว้าแล้วก็ได้โอ้มันติดอยู่ปลายหลาย มันติดอยู่ทางนอก
เออ
ต้อง
มันกินอยู่ท่านอกบ่ได้เข้าท่าใน
ต้องเอาออกไอ้อันนั้นครับ เอาออกไอ้ใส่อันทางนอกไป พอได้รอบนี้ ตับเต่าน้ำจืดครับ นี่ ปากบนสั้นครับผมปากบนสั้น ปากล่างยาว นึกว่ามีแต่ตับเต่าทะเล เจอตับเต่าน้ำจืดเข้าแล้วเอาเฮ้ย เอาไม่จับภาพซะแล้ว นี่ครับผมย้ายหมายครับ ย้ายหมายลงไข่ฝั่งนู้นไม่เข้าแล้ว ย้ายมาฝั่งนี้โอ้ยมาผิดทางบอกว่าทุยหลานตกปลานู่นครับเซียนชิงหลิว ให้ปลาซิว ได้ป่ะพี่ เงียบเลยบ่ บ่ ปลาน้อยบ่หลายไหม เดี๋ยว ใส่แล้วก่อน <laughs> สิบ่ทันมัน ฟาบ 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 เอ้ย ปลาซิวอาว โอ้ย คือเก่า เงียบ มา
ผู้เราขึ้นทางพุ่นก็ตัวใหญ่ดูนะ
เออ ดึกไปก็เงียบ ฟังพุ่นนะ ขนมปังโยนไม้เฮานะ แผ่นเดียวก็สิบ่ได้อีกบ่ หุ่น ตำเหรอเขาเดียว หุ่น บ่ทันได้นั่นอยู่ <laughs> บ่ทันได้เอาขนมปังล่ออยู่ ฮึบ รอครับ รอ รอก่อน โอ้ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ มาแล้ว เออ โอ้ ผู้ละบ้วนอยู่บ่พี่ แต่มันบ่เข้าไหม
ปลาสวายว่ะ
น่าจะแม่นเฮาว่าปลาสวาย ปลาโมนี่แหละ ปลาซิว กูละ โอ้ ตอดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ แต่สิทธิ์บ่ทันมาติ ว่าอยู่ เขาก็ว่าซั่นล่ะ
เอาเบิดก่อน จากปลาซิวหลายปานนี้เนาะ
เออ ไปหมก รอไว้สักครู่ เก็บไข่ก่อน เออ โอ้ย มันบ่ออกไปหลาย มันปลาบ่เข้าหลาย เนาะ เพีย พอได้อยู่ สามสี่ตัว โอ้ย หลุด <laughs> ตัวใหญ่บ่ติดซ้ำวะ มันหนาซี่อันนั่น ตัวเปเอาเบ็ดทั้งพุ่นดึกเบิ่งก็ได้ สามตัว เก็บกู้แผนสองอีกก่อนครับ นึกว่าเขาดัง คือแล่นอยู่ไกลแท้ โอ้โห แผนสองรอบนี่ ติดหมากลากเลย พอได้อยู่ พอได้ปลดอยู่ มีแต่ปลาตับเต่าน้ำจืด เอานี่มันกระทงด้วยนี่ นี่ปากเสมอครับนี่ ปากเสมอนี่กระทงนี่ ไป ไป เก็บ เก็บ นี่ปากเสมอครับ นี่ผมก็บ่รู้นะ แต่ถ้าเนี่ยปากกระทง ถ้าปากบ่เสมอ ปลาตับเต่า ใกล้เป็นกระปุกแล้ว ปลาน้อย ปลาน้อยเปรียบ เสี่ยบอกลงอีกสองเทื่อได้หมกซั่น แกงใส่ หาดอกหอมมาแกงใส่บัดนี้ เบิดอยู่หั่นเสี่ยเอ้ย แกงใส่ดอกหอม
โอ้ย ใส่กำลังแซ่บแล้วนะครับ
เออ
บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไป
แกงใส่ดอก
พอได้อันปลาซิวควายมาตกบักใหญ่นะ มัน 2 นิ้วอะวะ
มีเขาอยู่บ่ครับ
ฮะ
มีเขาบ่
อะไรวะ
มีเขาบ่
บ่ มันนั่น ควายหัก
ปลาซิวควาย ถ้าปลาซิวงัวเลยครับ เป็นไง
อ๋อ ซิวงัวแบบมีห้องบ่
<laughs>
ปกติยังมาตกแถวนี้ปลาใหญ่ที่เขาตลอดเลย
มันเป็นช่วงคือที่เฮามาทุกเทื่อนั่นเด้
ตกอยู่หั่น เจ้าบ่ได้มานำ มาผู้เดียว สายอัน สายฟู่ สวายดึงสายฟู่นะ เอาบ่ได้ เสียดายเลย บ่ได้ปลดสายฟู่ออก สวายไปแล้ว
คักแท้ นี่ อันปากบ่เสมอกันนี่
เป็นการไปหาปลามาเฮ็ด ปลาหยังก็ปลาแห้งก่อน
เออ อันนี้ปากบ่เสมอกันนี่
ปลาแห้งปลาส้ม
นี่ ตับเต่า ตับเต่าน้ำจืด
บ่
เออ อันนี้ปากเสมอกับปากบ่เสมอเด้อพี่
กระทงเลย
จังหวะ ก็บ้านเฮาก็กระทงหมดแล้ว แต่ว่าอันอยู่ทะเลแหมเขาจังซี่ล่ะ เขาเอิ้นปลาตับเต่าครับ อันปากบ่เสมอกันนี่ นี่แหม นี่ ปากบนสั้นกว่าปากล่าง
อ๋อ แต่ถ้าปลาเข็มมันที่ท่อกันแม่นบ่
แม่นครับ
เป็นเปรตบ่ว่าปลาเข็มนะ
นี่เอาอีกแล้ว มัน
กินหยังก็กินบ่ได้หลายคือบ้านเขา
เออ รอบนี้ก็พอได้ แจ๋ว นี่วิธีการลงข่ายปลาซิวครับ ล้างจักหน่อยก่อน ฮึบ ว่าจะล้างจักหน่อยก็หลุดซ้ำ ตัดน้ำได้แค่นี้
มื้อนั้นเขาให้อยู่ปลายทางทั้งอิสุปกรณ์ทั้งอัธนันต์ แหมเฮ็ดตะลี่ผิดเบิดว่ะ
ปึ๊บ นี่ครับผม ปั๊บ ไปนั่น ปั๊บ แล้วก็เอาเหยื่อมาล่อ
โอ้ย อีกสองสามเดือนนะลูก
ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วครับ อ่อยแป๊บเดียวติดแล้ว มาแล้ว วิ่งเข้ามาแล้ว นั่น ติดแล้ว ติดแล้ว ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรเอ่ย น่าจะปลาแปบ เอากันครับ เดี๋ยวมันหลุด ตัวใหญ่กว่าเขา ดูดิปลาอะไร โอ้ ปลาซิวใหญ่ หลุดซ้ำพี่เพชร ปลาซิว อ้าว หลุดซ้ำ <laughs> หัวมันบ่หลม มาสิเอามันแบบหัวมันบ่หลม
แม่น ถ้าหัวบ่หลมบ่ได้ดอก ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ต้องอันที่อันเอาขึ้นไปนะ เรียบร้อย หลุดเลย อดเลย ดูบรรยากาศหมายยามเย็นก่อนกลับครับ กล้องทำไมขาวๆ นี่ แจ่มแล้ว สวยงามใช้ได้ บ้านหลังนี้โดนแสงแล้วสีทองเลย สวยมาก คฤหาสน์เลยก็ว่าได้ มา เก็บเบ็ด คือเก่าครับตอนแลง เงียบเกิน วาย เหยื่อยังไม่หมกเลย เงียบสุด มากับเสี่ยเพชรเหมือนเดิมครับผม ระดับเซียน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน แต่ว่าบ้านหลังนี้สวยครับ โดนแสงแล้วสวยมาก วันนี้ผลประกอบการไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าพอใจ โอ้ ไม่น่าไว้ใจ ผลประกอบการน้อยมาก แต่ดีหน่อยมีแผนสอง แผนสองยังพอได้หมก โอ้ สุดยอด มาอีกแล้ว หาเสียงแล้ว เอาอีกแล้ว เสี่ยลงเรดาร์อีกแล้ว เป็นไงเสี่ย เรดาร์อยู่กี่เมตร ปลาซิวมั้งแถวนั้น <laughs> โอ้ย ปลาเลยติ เสี่ยเล่นเรดาร์อีกแล้ว อย่างเงี้ย ระดับเสี่ยต้องเป็นเรดาร์อย่างเดียว เงียบกริบ มันเป็นเช่นไร กี่ครับผม เก็บเบ็ดก่อน เก็บด่างแผนสอง รอบสุดท้ายก่อนกลับ มีบ่เนาะ โอ้ย คือเงียบเถอะวะ เฮ้ย มีอยู่ มีสองสามตัว <laughs> มันตื่นครับ บัดนี้ลูกปลานั่นเขา นี่ไหม ลูกปลายังเนี่ยพี่
ไหน สังกะวาดนั่นน่ะ
สังกะวาดน้อย
กูต้องการนะ กูต้องการนะ
กาตาซิว เอ้า คือเนียนแทบบาทนี่ เว้อ ก่อนกลับ ได้สามสี่ตัว โอ้ ตัวนี้สังกะวาดน้อย ปลาซิว เอาไปอันบางปะหันนำเด้อ
เป็นปลาซิวมาเบิด โอ้ บางปะหันข่อยลำบากใจปลากระแยงแล้วนะ ยังโตพันดีได้เงียงมันนะ บางปะหันก็อยากไปอยู่ คันพวกเจ้ามาแต่เช้ามื้อนี้ก็พาไปบางปะหันละ กุ้งควาย 2 ขีดที่ตกเบิดได้เด้อนะ บางปะหันนะ
อ่ะ พี่มัดถอยมานะครับ
เจ็ดคันนี่ก็ โอ้ ได้มาจาก 2 โล 3 โลก็โอเคแล้ว
รอบสุดท้าย สี่ตัว เบิ่ง นี่ครับผม ได้หมกอยู่ หมกน้อยหนึ่งอยู่ พาไปเบิ่งอันปลานำบัดนี่ โอ้ย งึดหลายปลา <laughs> เบิดคำสิเว้า <laughs> เออ เนาะ
บ่แม่นปลากระทิงกินหลานเจ้าแล้วบ่
<laughs> เออ <laughs> ผลประกอบการมื้อนี้ <laughs> ดีแต่มีปลาซิวหมกใส่กันซั่นเสียแล้วว่า จัดไปครับ